เคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะนี่อยู่กับผมมาโคโตะในช่อง SliverRose นะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครในเกม Counterside นะครับรีวิวตัว Elizabeth Pendragon นะครับ โอ้ยไอ้ที่ช่วงหลังนี้ทันไหมไม่รู้ว่าโอ้ยก็นะครับ Elizabeth Pendragon เนี่ยเป็นสายจู่โจมหรือ Ranger นะครับถ้าภาษาอังกฤษ โดย Elizabeth เนี่ยอัพอยู่ที่เวลเจ็ดสิบเจ็ดว่าค่อนข้างนี่เป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างดี ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
흥미를 표현하시는 데엔 보다 신사적인 방법도 있을 텐 데요.
แถม น่ารักด้วยนะครับ ผมก็ชอบ
가 령 홍차를 대 접한다거나 말이죠.
ชอบ อลิซาเบธอยู่แล้วครับอลิซาเบธเนี่ยน่ารักมากนะครับชอบชอบเลย
부름빛 한 거리의 홍차 는 각별 하죠.
ชอบมากชอบเหี้ยๆเลยสำหรับอลิซาเบธเนี่ยเป็นตัวที่ ถ้าผมเปรียบเทียบกับ Arknights ก็จะประมาณ ก็จะเป็นพวกกาเวลหรือเอ่อ Project Red ใน Arknights นะครับผมนะ ตัวประมาณนั้นเลยถ้าให้ผมเทียบนะเอาพูดถึงเรื่อง skill ก่อนดีกว่านะ skill แรกเนี่ยคือปามีดสั้นใส่เป้าหมายครับนี่ผมอัพอยู่ที่เวลสองทุกอันนะคือ เอาให้มันอยู่เวลสองก่อน ส่วนอันไหนดีก็ค่อยมาอัพอีกทีนะครับผมนะเวลสองเนี่ยคือจะปามีดสั้นคือการโจมตีปกติปามีดสั้นแล้วก็เพิ่ม damage บวกที่ห้าเปอร์เซ็นต์จนถึงเวลห้านะครับ ส่วน skill ติดตัวเนี่ยปามีดวิญญาณเพื่อการให้เป้าหมายอยู่ห่างสร้าง damage เป็นวงกว้างวงกว้าง <laughs> แม่ลิ้นพันหมดเลย เป็นวงกว้างแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เธอจะล่าถอย ก็คืออันนี้นะครับ คือ skill เมื่อลงมานะครับ อันนี้คือ skill เนี้ยผมแนะนำว่า skill เนี้ยค่อนข้างดี ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือเมื่อลงมาเนี่ย เมื่อลงมาเนี่ย เดี๋ยวตัวอลิซาเบธเนี่ยจะปักมีดมาด้วยสร้างความเสียหายให้ศัตรูในที่ที่ที่ตัวเองลง จากนั้นจะกระโดดถอยกลับมา ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ Project Red ก็เป็น Project Red skill สองที่ลงมา stun ศัตรูบอกว่า skill นี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ส่วน skill ที่สามเนี่ยเป็น skill พิเศษของนางคือการปามีดซ้ำๆสร้างวง damage วงกว้างนะครับ บอกเลยว่า มันเป็นการปารัวมากตอนที่ผมเล่นผมรู้สึกว่าเอ้ย skill นี้มันดีนะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลห้าเนี่ยเป้าหมาย วางผลบวกหนึ่งลด damage ที่ได้รับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขณะใช้งาน คือเมื่อใช้งานเนี่ย นางจะเป็นเป้าเป้านิ่งได้เป้านิ่งให้โดนโจมตีนะครับ เพราะงั้นก็อัพถึงเวลห้ามันก็ดีมาก เพราะว่าจะลด damage ด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อันนี้ก็ควรถึงเวลห้าเพราะว่า damage ติดตัวจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างแรงกันทีเดียว แล้วก็เป็นตัวแก้ทางในตัว sniper จำชื่อไม่ได้นะครับชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เคยจำชื่อตัวอะไรอยู่ <laughs> อันนี้จำได้เพราะ Elizabeth Pendragon ชื่อคล้ายๆเซเบอร์ อันนี้จำได้ อันนี้เป็นตัวแก้ทาง ตัวนี้เป็นตัวแก้ทาง sniper ที่ชั้นดีชั้นยอดเลยนะครับ ชั้นดีชั้นยอดเลย ตัวที่ยิงทับหลังเนี่ยตัวนี้แก้ทางได้ดีมากนะครับ ส่วนไม้ตาย ต่อมานะครับ พูดถึง skill ไม้ตายนะ skill ไม้ตายเนี่ยจะเป็นการเสกดาบใหญ่นะครับ ลงมาปักที่ดำศัตรูสร้าง damage เป็นวงกว้างนะ stun เป้าหมายเป็นเวลาห้าวิเนี่ย skill เนี้ยค่อนข้างที่จะดีแต่ว่า ผมยังแนะนำว่าให้อัพ skill สองอันนี้นำ skill นี้กับอันนี้สองอันนี่ skill ติดตัว skill พิเศษสองอันนี้นำยังดีกว่านะครับ เพราะว่าเนื่องจาก skill นี้เนี่ย cooldown ค่อนข้างนานแล้วก็ มันเป็นไม้ตายด้วยไม้ตายเนี่ยมันใช้ไม่ไม่ได้บ่อยอยู่แล้ว แล้วมัน cool นาน สี่สิบแปด วิ อันนี้ cool นาน ยี่สิบสอง วิก็สี่ถ้าสองครั้งก็คือ สี่สิบสอง ในช่วงไม้ตายจะมาเนี่ย skill นี้สามารถใช้ได้ถึงสองครั้ง นอกจาก cooldown แค่ ยี่สิบสอง วินะครับ เปล่าวะ ไม่ดิ ไม่ไม่ไม่มันคือใช้มันใช้ได้งานได้ครั้งเดียว เพราะว่าต้อง cooldown ยี่สิบสอง วิ เออสองครั้งนั่นแหละ คือใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วปุ๊บ cooldown ยี่สิบสอง วิ ถ้าเทียบเนี่ยผมยังคิดว่า skill เนี้ยยังดียังดีสอง skill นี้ยังดีกว่า แต่ว่าถ้าเรื่องอัพ skill ผมแนะนำให้เป็น skill นี้นะครับ เอามาเป็นเอามาตัวแทง damage หลัง ให้ damage ตัวหลังเนี่ยลดพวกตัว sniper เนี่ย ลดค่อนข้างจะดี ซึ่งตัวแพ้ทางก็คือตัวตัวเนี้ยจะแพ้ทางแล้วเซลลิน
여기 있다 보면 너무 느긋해 지는 것 같습니다.
เซลลินเนี่ยจะแพ้ทางตัวนี้แน่ๆแพ้ทางอลิซาเบธ
현 장에선 긴장이 생명인데요.
นะครับ โดยเซตเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าเซตควรจะเป็น critical damage ถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรจะใส่เซตที่เป็น critical damage ให้มากที่สุด ครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่ ใส่มั่วนะครับ <laughs> ก็คือกด P เซตแล้วมันเด้งขึ้นให้ก็ก็กดอย่างนี้แหละนะ ถ้ามีเน้นพวกแม่นยำหรือว่าไอช่องกลางเนี่ย ผมจะแนะนำให้เป็น critical damage ถ้ามีนะ ถ้ามีให้เป็น critical damage ใส่ไปนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นอัตราการหลบหลีกหรือว่าพลังโจมตีก็ได้นะ แต่ว่าช่อง ช่องแรกขอให้เป็น critical damage นะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะ อันนี้สาอันนี้สามารถไปแลกได้นะครับ ส่วนช่องนี้เนี่ย ช่องนี้ผมก็เพิ่งจะได้ใส่มาไม่นานกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้กดเข้ามาเช็คว่ามีอะไรให้ใส่มากนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill แต่ละ skill กันเลยดีกว่าครับผมนะ โดย skill แรกเนี่ย skill skill ที่ผมพูดเนี่ยก็คือ skill นี้นะครับผมนะ ที่แนะนำให้คือลงมาสร้างความเสียหายติด critical เนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือ skill ที่ผมแนะนำนะครับ skill ให้ผมอัพ
실망 했어요.
แล้วนี่คือตีธรรมดาสร้างความเสียหายตีเป็น
천 박하게
damage สามครั้งนะครับผมนะ ตีสามครั้งแต่ขึ้นทีเดียวครับปามีดไปสามเล่มนะครับแต่ขึ้นทีเดียว
천 박하게
ซึ่งผมเนี่ยจะติด cri ตลอดเกือบตลอดครับ ซึ่ง
천박하게
ขอให้ติด cri ตลอดมันจะค่อนข้างดี
천박하 게
ต่อมาเป็น skill นะครับผมนะ
매 너를 모르는 군요.
skill เนี่ยถ้าติด cri ตลอดได้ยิ่งดี เพราะว่าเป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้างที่จะรัว รัวถึงรัวมากเลยทีเดียว
값쌌네요.
ต่อมาไม้ตายนะครับ
천박하게 꿇어라.
แล้วท่าสวยมากครับ ปักมีดออกมาเนี่ยทำ damage ค่อนข้างแรงแล้ว
천박하게
stun ถึงสามวิห้าวิทีเดียวไม่ใช่สามวิขอโทษขอโทษนะพูดผิด อ่ะลอง reset ผู้เล่นดู reset ศัตรูดูนะครับผมนะ
아 버 님
จากนั้นเอาเรียกหน่วยรบมาภาคพื้น
셔 면
มาครับผมนะเนี่ยเราเรียกมาปุ๊บเราปล่อยอลิซาเบธออกไป ทำ damage สร้างความเสียหายก็จะก็จะกระโดดถอยมานะครับ ก็จะโจมตีต่อเนื่องอย่างนี้ ว่าเป็นในที่ดีมากเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีอลิซาเบธนะครับ ก็ แนะนำว่าควรจะมีติด เอ็น ดี ไว้สักหน่อยก็ได้อลิซาเบธเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะในการถามว่า พี วี พี ไหม ถามว่าใน พี วี พี เนี่ยผมจะใส่อลิซาเบธไปด้วยเผื่อแก้ทางคนที่มีเสี่ยวหลินนะครับ เสี่ยวหลินเนี่ยเป็นคนที่ตัวที่ sniper ที่ยิงโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย ไม่ว่ามึงจะเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่ยิงก่อแตกหมดอะเพราะงั้นมีอลิซาเบธติดไว้หน่อยในทีมก็โอเคนะครับ นะครับ ก็สำหรับอลิซาเบธเนี่ยขอจบการรีวิวการแนะนำการเล่นแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะพอสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหน ก็คอยตามชมกันนะครับผมนะ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครสร้าง waifu ทั้งนั้นถึงเป็นเกมเกมเกาหลีแต่ผมก็รู้สึกว่าชอบนะปกติผมจะเล่นเกมฝรั่งเกมญี่ปุ่นเกมไทยเกมอังกฤษในพวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมของต่างของเกาหลีเท่าไหร่ก็เล่นก็โอเค รู้ส ึกว่า art เกมนี้ art สวยอยู่เหมือนกันนะแล้วยิ่งเป็นไลท์
네,
ทู ดีด้วยเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวนี้ด้วยนะ
용무 를 말씀해 보 시죠.
ก็ สวยครับสุดยอด ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าผมจะเป็นตัวไหนก็คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปครับ สวัสดีครับ